รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ศูนย์พัฒนาศาสนาแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นมาโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้จัดในการอบรมภาควิปัสสนากรรมฐานและสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งการปิดภาควิปัสสนากรรมฐานของพระธรรมทูตนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครและผู้อำนวยการสถาบันวิปัสสนาธุระได้มาเป็นประธานในพิธีปิดครับรายละเอียดของกิจกรรมในพิธีนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปฟังสารธรรมจากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนีในพิธีปิดเลยครับ
วันนี้พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรมุนีได้เมตตาเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งพระเดชพระคุณได้เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนค่ำ สืบเนื่องด้วยศาสนกิจและภารกิจทั้งของคณะสงฆ์อันเป็นการบำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อบวรพุทธศาสนา สนองกิจการคณะสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนามีภารกิจมากมาย แม้กระนั้นพระเดชพระคุณก็ยังเมตตาต่อโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ได้สละเวลาอันมีค่าเดินทางมาเป็นบุญญเขตและเป็นประธานในพิธีนี้ ก่อนที่พระเดชพระคุณจะเป็นองค์พระธรรมกถิกาจารย์แสดงพระธรรมเทศนา ชี้แจง เรื่องญาณ ก็ขอโอกาสคณะสงฆ์ได้ แจ้งให้ทราบนะครับ โดยเฉพาะลูกศิษย์ผู้เข้ารับการฝึกอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ทุกท่านทุกรูป พระเดชพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ เราได้ ตระหนักและประจักษ์ว่าท่านเป็นพระมหาเถระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาพรหมวิหารธรรม ยินดีในการเจริญวิปัสสนามาตั้งแต่เป็นพระภิกษุหนุ่ม เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ อาสภภัททันตมหาเถระ โดยมีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระเป็นพระอุปัชฌาย์ ใน การศึกษาด้านคดีโลกพระเดชพระคุณได้สำเร็จการศึกษาปริญญาเอก ทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ โดยภาคภาษาอังกฤษสำเร็จปริญญาเอกด้านศาสนศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาด้านภาคภาษาไทยสำเร็จการศึกษาพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปริญญาโทสำเร็จการศึกษาอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาศาสนาเปรียบเทียบ จากมหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาตรีสำเร็จการศึกษาสาขาวิชาศาสนาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากคณะพุทธศาสตร์ของมจรเรา และพระเดชพระคุณก็สำเร็จการศึกษาปริญญาธรรมเก้าประโยค จากสำนักเรียนวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เป็นพระมหาเถระผู้มีปรีชาชาญปราดเปรื่องทั้งคดีโลกและคดีธรรม และก็เป็นผู้ที่เจริญในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนอกจากนี้ก็ยังได้รับอาราธนาเป็นพระวิปัสสนาจารย์ สอนวิปัสสนากรรมฐานในประเทศต่างๆทั่วโลก เป็นที่พึ่งและก็เป็นบุญญาเขตของคณะศิษยานุศิษย์ ควรที่พวกเราลูกศิษย์พระธรรมทูตสายต่างประเทศทุกท่านจะได้ตระหนักและนำปฏิปทาจริยวัตรขององค์ท่านมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตทางด้านการศึกษาการปฏิบัติธรรมและการเผยแผ่พุทธศาสนา รวมทั้งการทำงานอุทิศตน เพื่อยังประโยชน์สุขและความดีงามให้เกิดขึ้นแก่พหูชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ บัดนี้ ได้เวลาอันควรแล้ว เกล้าขอกราบในนามของคณะพระวิปัสสนาจารย์ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่รวมทั้งพระสงฆ์ผู้เข้ารับการฝึกอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศทุกท่านทุกรูปขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระธรรมวชิรมุนี เจ้าคณะกรุงเทพมหานครกรรมการมหาเถรสมาคมผู้อำนวยการสถาบันวิปัสสนาธุระได้เมตตาเป็นองค์พระธรรมกถิกาจารย์แสดงพระธรรมเทศนาเทศตามลำดับญาณเป็นลำดับสืบต่อไป
ขออนุโมทนา สาธุการ ต่อบรรดา พระธรรมทูตสายต่างประเทศ รุ่นที่ ยี่สิบเก้า ทุกรูป ที่ได้ ภาคเพียรพยายาม ในการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ในโครงการ ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือน ด้วยความ ตั้งอกตั้งใจ ด้วยความมุ่งมั่น ตามพระบาลีที่ได้ ยกขึ้นเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่า สีเลปฏิฐายะนโรสปัญโย เป็นอาทิซึ่งแปลว่า นรชน ผู้มี ปัญญา ตั้งมั่น อยู่ในศีล อบรม สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน เป็นผู้มีความเพียร เครื่องรักษาไว้ซึ่งตน เป็นผู้มีความ เพียร เป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร พระโยคาวจร เช่นนี้ จะพึงสางสิ่งที่รกชัฏได้ ดังนี้ ท่าน พระ ธรรมทูตทั้งหลาย เมื่อเราท่านทั้งหลาย ได้เข้ามาปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ใน โครงการนี้ เราท่านทั้งหลาย มีสถานะอันหนึ่ง ที่สำคัญ ตามพระบาลีที่ได้ กล่าวเป็นบทอุเทศว่า อาตาปี นิปโกภิกขุ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ท่านได้แสดงว่า ภิกขุ ไม่ได้หมายถึงผู้ขอโดยปกติ ตามที่เราแปล ใน คัมภีร์อรรถกถาธรรมบท ในระดับประโยค หนึ่งสองสาม คำว่า ภิกขุหรือว่าภิกษุนี่ นะแปลว่า ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร วัฏสังสาเลพยัง อิคตีติภิกขุ ผู้ที่ชื่อว่าเป็นภิกขุนั้น เพราะว่าเป็นผู้ที่ เห็นภัยในวัฏสงสาร ภัยในวัฏสงสาร นั้น มีหลายอย่างต่างประการ อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย โจรภัย ราชภัย อูมิกภัย ภัยอันเกิดจาก คลื่นสมุทรนะ แล้วก็วัฏภัย ภัยอันเกิดจากการท่องเที่ยวในวัฏสงสาร คือการ เวียนว่ายตายเกิด ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ผู้ที่ชื่อว่าเป็นภิกขุเนี่ย จึงหมายถึงผู้ที่มาปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ในเบื้องต้นท่านทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติตามพระพุทธภาษิตสีเลปฏิฐายะนโรสปัญโย มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะ สีเลปฏิฐายะนโรสปัญโย สปัญโยแปลว่า เป็นผู้มีปัญญา ปัญญาในที่นี้หมายถึงวิปัสสนาปัญญา ซึ่งเป็นปัญญา ขั้นสูงสุด ปัญญานั้นก็มีสามประเภท สุตตมยปัญญา เป็นปัญญาที่ เกิดจากการสดับตรับฟัง จนเป็นพหูสูตร เป็นพหูสูตรทางโลกก็ได้ เป็นพหูสูตรในทางธรรมก็ได้ ท่านพระอานนท์ ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า เป็นพหูสูตร เพราะว่า เป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังมาก มีพรอันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายก็จำได้ดีว่า เมื่อพุทธเจ้าเสด็จไปโปรด ประชาชนในคามนิคมน้อยใหญ่ หากแม้นว่า พระอานนท์ไม่ได้ไปด้วย เมื่อพระบรมศาสดาได้ เสด็จกลับมาที่พระอารามแล้ว ก็จะต้อง ทรงเมตตาเทศ ให้พระอานนท์ ได้สดับอีกวาระหนึ่ง เป็นพระพรที่ พระอานนท์ได้ขอ ก่อนที่จะทำหน้าที่เป็นพระอุปถาก ด้วยเหตุนี้ พระอานนท์ เมื่อได้สดับตรับฟังมาก จึงเป็นพหูสูตร นะ สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการได้ยินได้ฟัง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุดสู้สร้างรปเตปัญญัง แปลว่าบุคคลผู้ฟังด้วยดี ย่อมเกิดปัญญา ปัญญาประการที่สองก็คือ ภาวนา จินตามยปัญญา เป็นปัญญาที่ เกิดจากการพิจารณา ผู้ที่ได้สดับตรับฟังมาก ย่อมมีจินตนาการมีวิสัยทัศน์ มีโลกทัศน์ ทันเหตุทันการทันเกมทันกล สามารถที่จะ นำพาชีวิต ให้ ดำเนินไปสู่ในทิศทาง ที่พึงประสงค์ได้ จินตามยปัญญา เป็นสิ่งที่สำคัญ ปัญญาประการที่สามก็คือภาวนามยปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดจากการ เจริญภาวนา ทั้งสมถภาวนา ทั้งวิปัสสนาภาวนา ผู้ที่ชื่อว่า ภิกขุคือเห็นภัยในวัฏสงสาร ต้อง เจริญให้ครบ ทั้งสมถกรรมฐานทั้งวิปัสสนากรรมฐาน ตามพระบาลีที่ว่าจิตตังปัญญัญจะภาวยัง จิตตัง ภาวยังหมายถึงการเจริญสมาธิ ปัญญัญจะภาวยังก็คือเจริญ วิปัสสนา ปัญญา ผู้ที่เจริญได้ครบ ทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานหรือสมถภาวนา วิปัสสนาภาวนาเนี่ย ชื่อว่า ภิกขุเนี่ย แปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร สิ่งที่เรียกว่า รกชัฏนะ ชัดตัง เราท่านทั้งหลาย ที่ได้ศึกษาวิสุทธิมรรคมา ซึ่งเป็นหลักสูตรปริญญาธรรม แปดประโยคเก้าประโยค เราก็พอจะจำได้ว่า มีอยู่วันหนึ่งก็ มี เทพยดา มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ยังพระเชตวันให้สว่างไสว เทวดาก็ มาตอนกลางคืน มาทูลถามพระพุทธเจ้าว่า อันโตชะตาพหิชตา ชะตายชติตาปชา ตังตังปุจฉามิโคตมะ โกอิมังวิชัตเยชตัง แปลได้ความย่อๆว่า หมู่สัตว์เนี่ยรกชัด ทั้งภายในและภายนอก อันโตชะตามันรกชัดทั้งภายใน พหิชตาเนี่ยมันรกชัดในภายนอก โกอิมังปิชตเยชตัง ใครจะพึงสางสิ่งที่เป็น ของรกชัดนี้ได้ พุทธเจ้าก็ทรงตรัสตอบปัญหาเทวดา ดังที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทว่าซี่เลปฏิทายะนโรสปัญโย ดังนี้เป็นต้น สิ่งที่มันเป็นความรกชัด ในภายในเนี่ย นะเป็นของที่รู้ได้ยาก นะ กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด รู้ได้ยาก แต่ว่าสิ่งที่เป็นของรกชัดในภายนอกเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็เห็นได้ง่าย เช่นว่า เมื่อได้สมัครเข้าสู่โครงการอบรมพระธรรมทูตแล้ว ไม่ปฏิบัติตาม กฎระเบียบ ของโครงการ นะ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ พบเห็นเข้าก็ ก็จับทุจริตนะ ก็เป็นเหตุให้ต้อง ออกจากโครงการไป อย่างน่าเสียดาย เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันก็จะผ่านพ้น โครงการนี้ไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ที่แล้วก็แล้วไป ปีหน้า ก็ให้มาสมัคร เข้าโครงการ พระธรรมทูตอีกนะ ปีหน้ามาใหม่ เพราะว่าโครงการนี้ เปิดรับตลอดนะ อย่าไปเสียอกเสียใจ นะ นี่เป็นตัวอย่างของ สิ่งที่มันเป็นความรกชัด ในภายนอก เป็น วีติกมกิเลสนะ เป็นการประพฤติผิด กฎระเบียบ ที่ที่เห็นได้ ง่ายๆ ท่านทั้งหลาย ท่านพระธรรมทูตผู้เจริญ ทุกๆรูป เราท่านทั้งหลาย ชื่อว่าเป็นผู้เห็นภัย ในวัฏสงสาร เรา มาปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ตามโครงการ ที่ได้กำหนดเอาไว้ เราท่านทั้งหลาย เข้าสู่ภาค ภาวนา ทั้งจิตตภาวนาทั้งปัญญาภาวนา มาเป็นเวลาหนึ่งเดือน เราท่านทั้งหลาย ได้มา อบรม สมาธิ ได้มาเจริญ วิปัสสนาปัญญา เรามา ยกจิตของเราเนี่ย ขึ้นสู่อารมณ์ของ วิปัสสนากรรมฐาน โดยทั่วไปในชีวิตประจำวัน จิตของเราก็จะอยู่กับ อารมณ์ที่เป็นบัญญัติ ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กาย สัมผัสโผฏฐัพพารมณ์ ใจนึกคิด ธรรมารมณ์ต่างๆ เราก็ จะ อยู่กับอารมณ์ที่เป็นบัญญัติ อารมณ์ที่เป็นบัญญัติ อย่างที่เรามักจะได้ยิน ก็คือ อหังการมมังการ คือสำคัญว่าเป็นเราเป็นของของเรา หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็แปลว่า เรื่องของตัวกูแล้วก็ของกูเนี่ย มาจากภาษาบาลีว่าอหังการะมมังการะ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รสกายถูกต้องสัมผัสใจนึกคิดอารมณ์ต่างๆ เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะของ บุคคลที่เรียกว่า ปุถุชน นะหรือสมมุติสงฆ์ เมื่อเราท่านทั้งหลาย เข้ามาครองผ้ากาสาวพัส ในพระพุทธศาสนาก่อนที่ จะครองผ้ากาสาวพัส พระอุปัชฌาย์ก็ ให้พระกรรมฐานบอกกรรมฐานเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา เพื่อจะได้นำ พระกรรมฐานไปสาธยาย
โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ ยี่สิบเก้า ดำเนินการตั้งแต่เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะไปสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งการดำเนินการนั้นจะมี สาม ภาคด้วยกัน ก็คือภาคสาธารณูปการ และภาควิปัสสนากรรมฐาน ท้ายสุดก็คือภาควิชาการครับ ในช่วงของภาควิชาการนั้นจะดำเนินการที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ซึ่งท่านผู้ชมที่มีความประสงค์จะร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมนี้ก็สามารถที่จะไปร่วมได้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ สำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับ ผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเชื้อชาได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย